วันนี้เราจะมาทำเสื้อล้อเลียนแบบนี้นะครับ คุณเองก็สามารถทำเสื้อแบบนี้ได้ง่ายๆ เช่นกัน สวัสดีครับ ผมหนุ่ม108ไอเดีย วันนี้ผมจะมาพร้อมกับไอเดียในการพิมพ์เสื้อยืดนะครับขั้นตอนของมันก็คือ 1. เราเริ่มจากการออกแบบในคอมพิวเตอร์ โดยใช้โปรแกรมที่คุณถนัดอย่างเช่น Photoshop Illustrator หรืออะไรก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ คุณก็แค่เอานำเสื้อนะครับไปใส่อย่างเครื่องพิมพ์เสื้อยืดนะครับ แล้วก็กดสั่งพิมพ์ออกมา แน่นอนหมายความว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีความรู้ในเรื่องของการซิลสกรีนเลยนะครับ คุณก็สามารถที่จะทำรูปแบบอย่างนี้ได้นะครับ เรามาดูขั้นตอนในการทำของมันเดี๋ยวนี้เลยครับ ก็เริ่มจากเอาเสื้อมานะครับ แล้วเราก็ใส่ลงไปให้ได้กึ่งกลางของตำแหน่งของเครื่องพิมพ์เสื้อยืด แล้วเราก็เอาสะดึงครอบลงไป จากนั้นเราก็จัดเก็บ ความตึงของผ้าให้ได้ตามที่ต้องการ เราก็เก็บ แค่นี้ก็เป็นการเตรียมผ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็กดปุ่ม in นะครับ ถาดก็จะเคลื่อนที่เข้าไปสู่ข้างใน ในขั้นตอนนี้เราได้ใส่ตัวโปรแกรมเนี่ยมายังตัวเครื่องแล้ว เรากดปุ่ม in กดปุ่ม start เราใช้เวลาในการพิมพ์ประมาณ 2-3 นาทีนะครับต่อตัว การพิมพ์ระบบนี้จะเหมาะกับการพิมพ์ลงบนเสื้อคอตตอน 100% ซึ่งหาได้ง่ายและก็ราคาถูก เมื่อเสร็จเราก็เอาตัว ชิ้นงานขึ้นนะครับ แค่นี้เอง เสร็จแล้วครับ พร้อมเอาไปรีดร้อนแล้วก็ใส่ได้เลย เมื่อเราได้เสื้อยืดตามที่เราต้องการแล้วนะครับเราก็แค่เอามันมา ใส่ในเครื่องรีดร้อน วางตำแหน่งให้พอดี จากนั้นก็เอาเทฟลอน ปิดทับเข้าไป เทฟลอนคือป้องกันผ้าไหม้นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ อัดลงไป เราจะใช้เวลาในขั้นตอนนี้ประมาณ 30 วินาที 3 2 1 หลังจากนั้นเราก็เอาเทฟลอนออก นะครับ แล้วก็เอาเสื้อออกมา แค่นี้เราก็ได้เสื้อพร้อมใส่ ตามที่เราต้องการแล้ว เพียงง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอนนี้คุณก็สามารถที่จะทำเสื้อยืดตามที่คุณจินตนาการได้นะครับ หากคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคุณนะครับ กรุณากดแชร์หรือกด Subscribe ตรงนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ